วันที่ 2 สิงหาคม 2567 ผ่านมาอีก 9 เดือน ก็มีการทำ ญัตติเพื่อขอลดงบประมาณโครงการทุนการศึกษาของนักเรียนนักศึกษาและผู้ด้อยโอกาส เพื่อจะเอาเงินที่ขอลดงบประมาณจากโครงการนี้ไปซื้อโต๊ะเครื่องเสียงเก้าอี้ประจำห้องประชุม ซึ่งชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นั่นคือดำเนินการหน้าที่ดำเนินการในการปราบปรามการทุจริต แต่ถ้าไม่ดำเนินการในการปราบปรามการทุจริต แน่นอนครับ ก็ไม่สมควรที่จะเป็น คณะกรรมการปปช.ไม่สมควรที่จะเป็นปปช.ผมยกเอากรณีตัวอย่าง การยืนขาตาย ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เอากรณีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานนี่แหละครับ อยากจะตั้งคำถามว่า คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต แห่งชาติซึ่งอยู่ที่กรุงเทพมหานครมี อำนาจมีอิทธิพลหรือมีอำนาจทางกฎหมายในการจัดการให้คณะปปช.ประจำจังหวัดเนี่ย ดำเนินการหรือทำงานหรือไม่ หรือปล่อยไป ปปช.ส่วนกลางก็ทำงานแบบปปช.ส่วนกลางปปช.จังหวัดก็ทำงานแบบปปช.จังหวัด ไม่ได้มีส่วนในการบังคับบัญชาซึ่งกันและกันใช่หรือไม่ นี่คือสิ่งที่จะยกมาเป็นคำถามนะครับ มีกรณีหนึ่ง เกิดขึ้นในจังหวัดสกลนคร สกลนครมีการร้องเรียนการทุจริต ของนักการเมืองโดยเฉพาะ ในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากมายครับ แต่สิ่งที่พี่น้องประชาชน ชาวสกลนครได้ส่งข้อมูลมาให้ผมเนี่ย พูดกันตามหลักก็คือปปช.จังหวัดสกลนครไม่ทำงาน ไม่รู้ว่ามีปปช.จังหวัดอยู่หรือเปล่า เพราะ เรื่องราวทุจริตที่เขาไปแจ้งตำรวจ ตำรวจสอบสวนเสร็จแล้วส่งให้ปปช.
เงียบเหมือนเป่าสาก สำนวนอีสานบ้านผมก็คือมิดซีลี ไม่มีหือไม่มีอือออกมาจากปปช.จังหวัดเลยว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว เขาจับกันเรื่องฮั้วประมูลได้แล้ว ยื่นเอาผิดแล้วพยานหลักฐานครบแล้วแต่ไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้น นี่ปปช.สกลนครนะครับ เรื่องราวล่าสุดที่เกิดขึ้น ก็ที่จังหวัดสกลนครอีกนั่นแหละครับ นี่ต้องบอกปปช.ใหญ่ด้วยนะ ว่าท่านจะต้องมีคำสั่งให้ปปช.จังหวัดเนี่ยดำเนินการ เอาผิด ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือนักการเมืองระดับท้องถิ่นที่มีส่วนในการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ต้องดำเนินคดีกับเขา ไม่ใช่ไปดองคดี เรื่องล่าสุดที่เกิดขึ้นในจังหวัดสกลนครนั่นคือการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นั่นคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร งานนี้ก็คือรับ เอาของที่ซื้อมาก่อน ก่อนที่ จะมีการเสนอซื้อก่อนที่จะมีการเสนอประมูล เอาอุปกรณ์เอาคุรุภัณฑ์มาใช้ก่อนเลย ใช้เป็นปีแล้วถึงมาทำเรื่องเพื่อที่จะจัดซื้อคุรุภัณฑ์ดังกล่าว มันมีเหรอครับแบบนี้ รายละเอียดผมจะพูดคร่าวๆแล้วก่อนลงรายละเอียดลึกให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครรับเครื่องเสียงโต๊ะประชุม เก้าอี้มาไว้ในห้องประชุม พิพิธภัณฑ์ภูพาน มีร้านขายอุปกรณ์เครื่องเสียง โปรเจคเตอร์โต๊ะประชุมเก้าอี้ประชุม ขนอุปกรณ์ดังกล่าวมูลค่าเกือบ1 ล้านบาทนะครับ เอามาไว้ที่ห้องประชุมณพิพิธภัณฑ์ ภูพาน เจ้าหน้าที่ อบจ.สกลนครก็ไม่รู้ก็รับ แล้วก็ไปจัดตั้งไปวางไว้ หลังจากรับ เอาอุปกรณ์ดังกล่าวมาไว้ที่ห้องประชุม พิพิธภัณฑ์ภูพานแล้ว วันที่ 21 ธันวาคม 2566 ท่านทั้งหลายครับ อุปกรณ์ขนมาตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 วันที่ 21 ธันวาคม อีกเดือนครึ่ง 21 ธันวาคม 2566 เจ้าหน้าที่ ได้มีการเสนอโครงการจัดซื้อครุภัณฑ์ เพื่อให้เข้าแผนการศึกษา ปี 2566 ถึงปี 2567 อุปกรณ์มาส่งแล้ว โต๊ะเก้าอี้ เครื่องเสียงโปรเจคเตอร์มาส่งแล้วตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ถัดมาอีกเดือนครึ่ง 21 ธันวาคม 2566 เจ้าหน้าที่ก็เสนอโครงการจัดซื้อครุภัณฑ์ดังกล่าว แล้วก็ผ่านไปนานครับ จนกระทั่งถึงวันที่ 2 สิงหาคม 2567 โอ้ผ่านมาอีกกี่เดือนครับ 8-9 เดือน ผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัด สกลนคร ก็เสนอญัตติ ต่อ สภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เพื่อขอ ลดงบประมาณ ในส่วนของโครงการ ทุนการศึกษา นักเรียนและนักศึกษาและผู้ด้อยโอกาส ขอลดงบประมาณจากส่วนนี้ เพื่อเอาไปทำโครงการจัดซื้อโต๊ะ เครื่องเสียงประจำห้องประชุม พิพิธภัณฑ์ภูพาน วันที่ 26 สิงหาคม 2567 ที่ประชุมของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเขาก็เห็นว่าไม่ชอบ ก็คือว่า อุปกรณ์นี้ คุรุภัณฑ์นี้ มาถึงอบจ.จังหวัดสกลนครตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 แล้ว อบจ.ก็ทำโครงการ ในวันที่ 21 สิงหา20 ประธานโทษครับ อุปกรณ์มาถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 วันที่ 21 ธันวาคม 2566 เจ้าหน้าที่เสนอโครงการเพื่อจัดซื้อคุรุภัณฑ์ วันที่ 2 สิงหาคม 2567 ผ่านมาอีก 9 เดือน ก็มีการทำ ญัตติเพื่อขอลดงบประมาณโครงการทุนการศึกษาของนักเรียนนักศึกษาและผู้ด้อยโอกาสเพื่อจะเอาเงินที่ขอลดงบประมาณจากโครงการนี้ไปซื้อโต๊ะเครื่องเสียงเก้าอี้ประจำห้องประชุม ในวันที่ 26 สิงหาคม พอเสนอญัตติเข้าที่ประชุม สมาชิกสภาองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดสกลนครก็ไม่รับญัตตินี้เพราะถือว่าเป็นการทำผิดระเบียบในการจัดซื้อจัดจ้าง ท่านทั้งหลายครับ น่าสนใจ ครุภัณฑ์เหล่านี้มาถึงตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 21 ธันวาคม 2566 อีกเดือนครึ่ง ทำโครงการเพื่อจะซื้อครุภัณฑ์เหล่านี้ แต่ 9 เดือนต่อมา 2 สิงหาคม ขอทำเรื่องเปลี่ยนแปลง ลดงบประมาณจากโครงการกองทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนนักศึกษาและผู้ด้อยโอกาสตัดเงินออกมา เพื่อเอามาซื้อ โต๊ะเก้าอี้เครื่องเสียง นี่ตามหนังสือที่สน. 41008/8577 ลงวันที่ 2 ขอเสนอญัตติ ขออนุมัติ โอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อโอนไป ตั้งจ่ายในรายการใหม่โครงการจัดซื้อครุภัณฑ์ประจำพิพิธภัณฑ์ภูพานและท้องฟ้าจำลองจำนวน 4 โครงการ มูลค่าเป็นเงินทั้งสิ้น 896,000 บาทเกือบ 1 ล้าน แล้วก็เสนอรายละเอียด การขอ โอนย้ายงบประมาณเข้าไป ให้ที่ประชุม สภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครอนุมัติ แต่สมาชิกสภาเขาก็ไม่อนุมัติ เมื่อสมาชิกสภาไม่อนุมัติ เรื่องก็ถูกตีตกไป แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนก็คือว่าการทำเรื่องอย่างนี้เป็นการทำที่ส่อไปในทาง ทุจริต การจัดซื้อจัดจ้าง ที่ไม่เป็นไปตามระเบียบ ที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย พระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างพระราชบัญญัติระเบียบราชพัสดุของสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งหมดนะครับ ที่คาบเกี่ยวเนื่องมาถึง ระเบียบจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ถูกเลย เอาของมาก่อนเป็นปี ค่อยมาทำเรื่อง เพื่อที่จะตั้งโครงการไม่มีเงินก็ขอลดโครงการอื่นเอาเงินมาใส่ตรงนี้เพื่อจ่ายเป็นค่า ครุภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงจอโปรเจคเตอร์โต๊ะ เก้าอี้โต๊ะประชุม มันทำไปได้ยังไง เมื่อสมาชิก สภาองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสกลนครเห็นว่า เรื่องนี้ มีเจตนาทุจริตชัดเจนเขาก็ทำเรื่องไปถึงปปช.แหละครับ ที่ผมจะบอกปปช.ไง ต้องบอกปปช.ใหญ่นะครับว่าปปช.สกลนครนี่ อืดเหมือนเรือเกลือเลย เรื่องราวที่ร้องไปทั้งหมด ยังไม่หือไม่อือ ไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้น ไม่รู้จะสอบอะไรกันนักหนา นี่เขาร้องไปใหม่ในวันที่ 26 สิงหาคมเนี่ย เรื่องร้องเรียนดำเนินการ ในการจัดซื้อจัดจ้างตามโครงการจัดซื้อเครื่องเสียงประจำห้องประชุมพิพิธภัณฑ์ภูพาน และโครงการจัดซื้อโต๊ะประชุมเก้าอี้และแท่นยืนบรรยายประจำห้องประชุมพิพิธภัณฑ์ภูพานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร แล้วก็เรียนถึงผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสกลนคร ให้ดำเนินการเอาผิด ผู้บริหารองค์การส่วนจังหวัดสกลนคร ที่กระทำการดังกล่าวส่อไปในการทุจริตและประพฤติมิชอบในการ ทำหน้าที่ คำถามก็คือปปช.จะสอบเรื่องนี้เสร็จกี่โมง หลักฐานมันชัดขนาดนี้ภาพถ่าย วันรับโต๊ะเก้าอี้วันที่3พฤศจิกายน วันรับเครื่องเสียงวันที่3พฤศจิกายนปี2566แล้วมาทำเรื่องเสนอโครงการ21ธันวาคม2566แล้วก็เงียบไปเลย2สิงหาคม2566ก็เสนอยติเพื่อโอนย้ายงบประมาณจากกองทุน นักเรียนนักศึกษาผู้ด้อยโอกาส มาใช้ในการซื้อโต๊ะเก้าอี้เครื่องเสียงจอโปรเจคเตอร์ ปีหนึ่งนะครับ เอาครุภัณฑ์มาใช้แล้ว1 ปีจึงทำเรื่องเพื่อ ซื้อเขาเนี่ยมันผิดอยู่แล้ว จึงถามปปช.ว่าจะทำอย่างไร ปปช.สกลนครจะทำอย่างไรครับ และถ้าปปช.สกลนครไม่ทำปปช.ที่กรุงเทพมหานครคณะกรรมการปปช.เลขาธิการปปช.จะทำอย่างไร ท่านทั้งหลายครับ เรื่องนี้ ติดตามนะครับ ไม่แน่นะปปช.ประจำจังหวัดสกลนครอาจจะไปติดคุกแทน <laughs> ข้าราชการท้องถิ่นที่มีส่วนในการทุจริตคอร์รัปชันก็ได้ก็ คุณไปดองคดีอ่ะคุณไปดึงคดีอ่ะคุณไม่ทำการในการสอบสวนเร่งรัดเอาคนที่ทำทุจริตคอร์รัปชันมาลงโทษ สุดท้ายคุณก็จะถูกดำเนินคดีเองนี่บอกไว้นะครับปปช.สกลนครให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาอย่าทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่อง ที่มีการซื้อความยุติธรรม ความล่าช้าคือความอยุติธรรมแบบหนึ่ง เอาละครับจบเรื่องปปช.ไป ให้ดำเนินการเอาคนทุจริตมาลงโทษ เราก็มาคุยกันเรื่องหลัก เรื่องหลักที่คุยกันวันนี้ นั่นคือ อิง ลุยไฟ